ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ โตโยต้า อัลฟาร์ด ไฮบริด สองพันยี่สิบหก รถตู้ครอบครัวสุดหรูที่ยังคงยกระดับความสะดวกสบายความมีสไตล์ และสมรรถนะในกลุ่ม MPV ได้อย่างยอดเยี่ยม โตโยต้าได้หยิบสูตรความสำเร็จเดิมมาต่อยอดด้วยระบบไฮบริดใหม่ การออกแบบที่เฉียบคมขึ้นและฟีเจอร์หรูหรามากมายทำให้กลายเป็นหนึ่งในรถที่หลายคนตั้งตารอมากที่สุดในปีนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก อัลฟาร์ด สองพันยี่สิบหก โดดเด่น สะดุดตาทันทีที่เห็นด้านหน้ามา พร้อมกระจังขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมสุดหรูขนาบด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์ทันสมัยที่สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวเส้นสายตัวถังถูกออกแบบใหม่ ให้เรียบหรูและมีความลู่ลมมากขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่แต่ยังคงรักษาความเป็นอัลฟาร์ดได้อย่างชัดเจนมุมมองด้านข้างดูเรียบหรูพร้อม ประตูสไลด์ฟ้าที่ใช้งานง่าย และลงตัวส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงหรูและสปอยเลอร์หลังเล็กๆ เพิ่มความสปอร์ตและบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่เพื่อใช้งานเท่านั้นแต่ ยังมีสไตล์ ในด้านสมรรถนะ อัลฟาร์ด ไฮบริดใช้ระบบไฮบริดรุ่นล่าสุดของโตโยต้าผสานเครื่องยนต์เบนซิน สอง จุด ห้า ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังขับที่นุ่มนวลแต่ทรงพลังสมดุลระหว่างความแรง และความประหยัดได้อย่างลงตัวอัตราเร่งทำได้ดีเกินคาดสำหรับรถตู้ขนาดใหญ่ระบบไฮบริดทำงานสลับระหว่างเครื่องยนต์และไฟฟ้าได้อย่างไร้รอยต่อระบบช่วงล่างถูกปรับใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสัมผัสได้ถึงความสบายแม้ถนนจะขรุขระอีกทั้งยังมีอัตราสิ้นเปลืองที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับทั้งการขับในเมือง และเดินทางไกลแบบครอบครัว ภายในห้องโดยสาร อัลฟาร์ดยังคงยืนหนึ่ง ด้านความหรูหราราวกับเล้าส่วนตัวบนล้อเบาะหนังคุณภาพสูงมีทั้งระบบอุ่นระบายอากาศและแม้กระทั่งฟังก์ชัน นวดให้เลือกแถวสองเป็นเก้าอี้กัปตัน ที่เอนเกือบเต็ม พร้อมที่วางขาแบบออตโตมันให้ความรู้สึกเหมือนนั่งชั้นหนึ่งบนเครื่องบินคอนโซลหน้ามาพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบวัสดุภายในเกรดพรีเมียมไฟ ambient สวยงาม และระบบเก็บเสียงชั้น ยอดยกระดับบรรยากาศโดยรวมด้านความปลอดภัย ก็ครบครันด้วย ยอ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยประคองรถในเลนและกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สำหรับราคา โตโยต้า อัลฟาร์ด ไฮบริด สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นราวๆ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และจะสูงขึ้น ตามรุ่นย่อยและออปชั่น ถึงจะเป็นราคาที่ค่อนข้างพรีเมียมแต่สิ่งที่คุณได้รับคือการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายสมรรถนะ และเทคโนโลยีไฮบริดที่หาคู่แข่งเทียบได้ยาก และนี่ก็คือรีวิวแบบละเอียดของ โตโยต้า อัลฟาร์ด ไฮบริด สองพันยี่สิบหก รถตู้ครอบครัวที่ตอบโจทย์ ทั้งความหรูหรา และความคุ้มค่าหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่นี่ Ms Auto Review